สวัสดีครับ นี่วันนี้ มาดูไผ่กัน ไผ่เราประมาณห้าเดือน วันนี้มาลงกล้วย กล้วยหอมทอง นี่ไผ่ อันนี้น่าจะได้ห้าเดือน เริ่มแตกหน่อมาแล้ว นี่ที่เราปลูกไว้ตอนประมาณช่วงมกรา เริ่มมีหน่อออกมาหน่อใหม่ออกมาแล้ว นี่ครับ เราก็เลยมาเสริมกล้วย กล้วยตรงกลางรกๆครับหญ้า เอาหญ้าไว้ให้วัว หญ้าหญ้าไหนครับหญ้าไหน เอาไว้ให้วัวก็เลยรกๆหน่อย นี่ มองไม่เห็น ปล่อยไว้เลย นี่กล้วยครับ เราลงกล้วย ลงกล้วยเพิ่ม นี่เห็นไหมครับ นี่ กล้วย แตกใบ นี่กล้วยครับ ลงกล้วยแซมไป มาดูไอ้ซางหมุนนี่ ซางหมุนออกหน่อแล้วครับซางหมุน นี่ปลูกตอนมกราน่าจะห้า ห้าเดือน นี่ครับ ออกหน่อแล้วครับนี่เห็นไหมหน่อใหญ่ด้วย ซางหมุนครับ ส่วนตรงนี้ อันนี้เราปลูก เราก็ปลูกอ่าช่วงเดือน น่าจะเป็นเดือนเมษา น้ำขังเมื่อวานนี้ได้สูบน้ำออก อันนี้ไผ่ เพชรน้ำผึ้ง เบอร์เก้านี่ อันพวกนี้เราปลูกตอนเดือน เมษา น่าจะเข้าประมาณเดือนกว่า ก็ถือว่าสวย น่าจะติดแล้วครับ นี่ น่าจะติดแล้ว นี่ เบอร์สอง ก็ภาพรวมก็น่าจะ โอเค น่าจะติด น่าจะติดแล้วแต่ละต้น แล้วก็มาลง นี่ ลงกล้วย ระหว่างกลาง ระหว่างกลางแถวครับกล้วย ยาวไปถึงนู่น ประมาณห้าสิบ ห้าสิบหน่อนี่ นี่ก็ติด นี่นี่ลงไม่ได้น้ำ น้ำเยอะจัด ฝนตก ที ตรงนี้น้ำ เมื่อวานได้ ดูดน้ำออกเพื่อจะปลูกกล้วย นี่ครับ เพิ่งลงกล้วย อันนี้ปลูกไม่ได้น้ำเยอะเกิน นี่ไผ่เรา ก็น่าจะติดนะครับ ติดแล้วแหละ ดูแล้ว ดูจากทรงแล้วน่าจะติดแล้ว นี่ แตก ยอดรอยอดใหม่ เพราะว่าเพิ่งจะเดือนกว่า เดือนกว่า เนี่ย ปลูกตอนเมษา ก็ทรงสวยครับสวย รอ รอก็แทงมา ติดแล้ว นี่ครับ อันนี้น่าจะน้ำขังเยอะเกินหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่ แต่ว่ามันเป็นตั้งแต่ช่วงปลูกที่แรกนี่น่าจะไม่รอด นี่ครับน้ำ น้ำอันนี้คือ ลดแล้วนะครับ ต้นนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านี่ ต้นนั้นแต่ต้นนี้อาจจะรอด ก็ลงไผ่ลงไผ่ไปจนนู่นแหละครับแต่ว่าน้ำมันท่วม น่าจะกอนี้กับกอนั้นน่าจะไม่รอด แต่กล้วยเราใส่ตรงนี้ตรงคัน แนวคันนี้ใส่ไปเลยท่วมก็ช่างมัน รอบไปเลยกล้วยรอบไปนู่น นี่ ก็ไปดูนี่ ก็น่าจะรอดแล้วครับนี่ แล้วก็เลยมาลงกล้วย เพิ่มไปอีกให้มีพื้นที่ นี่ข้างบนข้างบนคันคูก็ใส่กล้วยไป คันใส่กล้วยไป ให้มี พื้นที่ว่างแล้วก็ใส่ นี่ ก็ พอได้ครับพอได้ นี่ครับ ก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกครับช่วงนี้ก็น่าจะ รอให้เขาได้โตก่อน หญ้าตรงนี้หญ้าหญ้าไหนนะครับนี่ สวยงามเลยโดนฝน หญ้าไหนนะครับไม่ใช่หญ้าอันนี้เอาไว้ให้วัว นี่ไว้เกี่ยวให้วัวอยู่ก็เลยไม่ได้ตัด มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น แต่ก็ ดูสภาพแล้วก็น่าจะ ทรงสวยครับนี่เบอร์เก้า น่าจะขึ้นมาแล้ว นี่วันนี้อัปเดตให้ดู ว่าเรามาทำอะไรนี่เรามาลงกล้วยไหมครับ ไอ้ที่ชำไว้มันก็ มีเกิดหน่อมาแล้ว เนี่ยครับ ก็ได้เพิ่มกล้วยหอมทองไป ห้าสิบหน่อ นี่ครับเดี๋ยวก็ติดตามกันชมกันเรื่อยๆนะครับอัปเดต เราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า เป็นยังไงบ้างแล้ว เราก็จะ ให้ดูไปเรื่อย ดูพัฒนาการของสวนเรา สวนไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้ง นี่เราก็จะ อัปเดตกันไป ช่วงนี้เห็นฝนตกเยอะก็เลย รีบ มาลงกล้วยไว้ นี่หญ้าโหหญ้าให้วัวปกติตรงนี้เราปลูก หญ้าไหนเราปลูกไว้ให้วัวนะครับ ตรงเนี้ย ปลูกหญ้าให้วัวก่อน นี่ ไอ้พวกนี้น่าจะห้าเดือน ก็น่าจะติดแล้วแหละบางต้นก็มี หน่อมาแล้วนี่ ออกหน่อออกหน่อใหม่มา นี่ ดูต้นนี้หน่อ หน่อแทง แทงหน่อแล้วนี่ นี่ครับ หน่อใหม่ขึ้นมาแล้วใหญ่ด้วยนี่ อันนี้ห้าเดือนปลูกมกรา ก็ เนี่ยนี่ก็แทงหน่อ สูงแล้ว ก็เริ่ม ไปเรื่อยๆประมาณ ปีนั่นแหละครับเป็นปี ปีกว่าๆนี่ก็ได้หน่อมาเพิ่ม นี่ ก็พอได้ครับก็ ค่อยๆไปครับเพราะว่ามันไม่ได้ อ่าจะหรูหรานะครับการทำเกษตร นี่ครับนี่หน่อใหม่ เพิ่งเกิดมาเลยเห็นไหม นี่ขาวๆนะครับ นี่เกิดมาใหม่อันนี้สองแล้วครับนี่หน่อหนึ่ง เห็นไหมนี่หน่อหนึ่งนี่นี่หน่อนี้ อันนี้หน่อที่สองเนี่ยเออ ส่วนพวกนี้ก็ยัง ยังไม่แทงหน่อ นี่เบอร์เก้าหกต้น ครับเบอร์เก้าหกต้น รกมาก แผนให้ดู โหรกจริงๆนี่ครับ ก็ยังไม่ออก ก็เหมือนมีหน่อมาแล้ว นี่ก็เบอร์เก้า นี่น้ำก็มีช่วงนี้ไม่ได้เปิดน้ำให้ น้ำ นี่ นี่ครับ ลกๆสักหน่อย มุมสูง ก็จะได้เห็น ถ้ามุมสูงก็จะมองพอเห็นพวกนี้มันปลูกก่อนก็จะเห็นนะครับนี่ นี่อัปเดตสวนไผ่วันนี้ ให้ดูกัน เดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามกัน มีเวลาเราก็จะลงมา ติดตามให้ชม นี่ถ้าดูอย่างนี้เห็นชัด นี่เห็นเลย สวนไผ่ สวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ตัวนี้ออกแล้วนะครับนี่นี่เบอร์เก้า นี่แทงหน่อใหม่มาแล้ว นี่ต้นไหนมัน สมบูรณ์มันก็จะแทงหน่อได้เร็ว ส่วนต้นไหนที่ ยัง ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เขาก็ ยังรอการแทงหน่อครับ ดูต้นนี้ได้มีไหม ต้นนี้ก็ยัง แต่ก็มีงะกิ่งนี้ครับกิ่งนี้ ออกมาใหม่ น่าจะได้ครับนี่ครับ ก็อัปเดตให้ดูครับ หกเดือน ห้าเดือนกว่าๆส่วนโซนทั้งหลังก็ประมาณเดือนกว่ากับสองเดือนครับ เนี่ยวันนี้ก็ให้ดูเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราก็มาเจอกัน ในการอัปเดตครั้งต่อไปว่าเราจะมาทำอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ